สวัสดีค่ะ มาติดตามภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน ด้วยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สำนักนายกรัฐมนตรีมีมติจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบ เจ็ดสิบ พรรษา ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ พิธีทำบุญตักบาตร พิธีเจริญพระพุทธมนต์ กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ด้วยการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน ถวายพระราชกุศล รวมทั้งจัดการลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางผ่านพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ ตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมนำเสนอภาพพระราชกรณียกิจบนเว็บไซต์ ผ่านระบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกิจกรรมชมภาพยนตร์สั้นเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ หยาดน้ำเพื่อชีวิต My King My Strength ณ อาคาร สิบห้า กองบัญชาการกองทัพไทย ในห้วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า